สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบิ้ล ปทุมราชกลับมาบ้าน เห็นราคาข้าวทนไม่ไหวถึงขั้นโพสต์ข้อความ เรียกได้ว่ายังคงเป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้สำหรับปากท้องของชาวนา โดยก่อนหน้านี้หลายจังหวัดต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วม ทำให้นาข้าวเสียหายกันยกใหญ่ และล่าสุดยังต้องมาประสบกับปัญหาเรื่องราคาข้าวตกต่ำอีกด้วย โดยราคาข้าวเปลือกเพียงกิโลกรัมละ 5 บาทเท่านั้น ตอนนี้หลายฝ่ายกำลังออกมาพูดให้รัฐบาลออกมาเยียวยาชาวนาอย่างต่อเนื่อง โดยหนึ่งในคนบันเทิงที่พ่อแม่มีอาชีพทำนาก็คือนักร้องหนุ่มเบิ้ล ปทุมราช กำลังประสบปัญหาเรื่องราคาข้าวด้วยเช่นกัน โดยล่าสุดหนุ่มเบิ้ลก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า มาบ้านเห็นราคาข้าวละสิโตนหรือสงสารพ่อกับแม่เด้ คั่นบ่ได้เป็นนักร้องชีวิตสิเป็นจังใด หรือถ้าไม่ได้เป็นนักร้องชีวิตจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ